ตำนานนักมวยปล้ำญี่ปุ่น จูซีน ใครสนใจเรื่องราวของนักมวยปล้ำคนไหนคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยครับนี่คอมเมนต์มาเขาบอกว่าขอประวัตินักมวยปล้ำชาวญี่ปุ่นที่อยู่ค่าย New Japan Pro Wrestling ที่ชื่อจูซีนหน่อยครับ โอ้ผมอ่านแล้วก็ปวดหัวเลยเพราะว่า ก็ต้องมานั่งแปลกันใหม่ <laughs> โอเคดีนะว่าเอ้ยยังมีแบบเรียกว่าความแบบว่าเอ้ยจะชาวญี่ปุ่นอยู่ค่าย New Japan มันยังพอเห็นภาพ แต่โผล่มาจูซีเนี่ยผมนึกว่ายูจีนนะใช่ไหมสมัยก่อนที่เคยอยู่ WWE แต่ไม่ใช่ เขาพูดถึงนักมวยปล้ำระดับตำนานครับ รุ่น junior อย่างจูชิน Thunder Liger นั่นเองครับ ต้องบอกเลยครับว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานนักมวยปล้ำครับที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีครับ เพราะว่าโอ้โหเรียกไงหน้ากากโอ้โหแม่งอย่างเท่เท่กว่าเพื่อนเลยอ่ะเพราะมีเขาข้างๆมีเขาข้างบนด้วยใช่ไหม การปล้ำก็เก่งอีก แต่ก็ต้องบอกครับว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่ง character ครับที่ได้รับแรงบันดาลใจจากอนิเมะของญี่ปุ่นนะครับหลังจากที่ New Japan ครับประสบความสำเร็จกับการสร้างหน้ากากเสือไปแล้ว คราวนี้ครับเอามาจากเรื่องที่ชื่อว่าเทพสมิงไลก้าถ้าเป็นชื่อไทยจะเป็นชื่อนี้ถูกไหมแต่มันก็คือนั่นแหละจูชินไลเกอร์อ่ะที่เอามาเรียกว่าสานต่อสู่ character ที่มาเป็นนักมวยปล้ำจริงๆ ซึ่งก็จะเป็นทางด้านของเคอิจิยามาดะนะครับที่เป็นนักมวยปล้ำดาวรุ่งสายบินเนาะของ New Japan เนี่ยแหละที่ไปฝึกที่แคนาดานะครับก็กลับมาที่ญี่ปุ่นแล้วก็รับหน้าที่ขึ้นปล้ำใน character นี้ แต่ว่าก็จะมีการเสริมเติมแต่งเล็กน้อยนะรวมถึงเรื่องของ character หรือภาพจำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะถูกจำในนามว่าจูชิน Thunder Liger นั่นเองครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่แค่โอ้โหมาใส่หน้ากงหน้ากากขายของขายหน้ากากอะไรงี้ไม่ใช่นะไม่ได้เป็นแค่มาสคอตด้วยแต่ว่ายังเป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมครับฝั่งของจูชินไลเกอร์เนี่ยเคยถือแชมป์ IWGP Junior Heavy เนี่ยนะครับถึง 11 สมัยเลยทีเดียวนะถือว่าเยอะที่สุดแล้วรวมถึงทัวร์นาเมนต์ต่างๆ Best of Super Junior Super J Cup หรือ Junior Tag Team อะไรเงี้ยก็ได้มาครบสมกับเป็นตำนานของรุ่นนี้ของฝั่ง New Japan เขานอกจากนี้ครับทางด้านของจูชินทันเดอร์ไลเกอร์เนี่ยยังเคยขึ้นปล้ำให้กับสมาคม WCW ด้วยนะครับในช่วงยุค 90 เนาะที่มีการจับมือกันระหว่าง WCW กับ New Japan เนาะมีการจับมือกันมีการ co กันแล้วก็มีการส่งนักมวยปล้ำเอามาใช้อะไรอย่างนี้ก็เป็นฝั่งจูชินไลเกอร์เนี่ยที่ขึ้นปล้ำในรุ่น cruiserweight ที่ยุคนั้นถือว่าโด่งดังเลยทีเดียวเพราะว่าจะมีนักมวยปล้ำเก่งๆมากมายเนาะตอนนั้นก็จะมีการเจอกับอย่างเรมิสเตริโอในภาพเดี๋ยวดินมาริงโก้หรือไบรอันพิลแมนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจูชินไลเกอร์ก็เจอมาหมดแล้วขณะที่ไอการขึ้นปล้ำให้กับ WWE เนี่ยจริงเคยขึ้นปล้ำแค่1แมตช์เนาะตอนที่ถูกเชิญมาใน NXT แมตช์นั้นเป็น